สวัสดีค่ะอันนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะคะ เสื้อถักดอกหกกลีบของเรานะคะ ซึ่งใช้ไหมเบอร์ สิบหก นะคะ มีความ ผิวบางเบานะคะ แล้วก็ใส่นะคะไม่ร้อนไม่คันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชายแขนนะคะ เราจะถักด้วยลายสับปะรดนะคะ ซึ่งจะมีความบาง เป็นแขนกระดิ่งบานๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนชายเสื้อก็จะเหมือนกันค่ะ เป็นลายสับปะรดลูกเล็กๆนะคะ ผิวเบาสบายมากเลยค่ะ รอบอกที่สามารถใส่ได้นะคะ ก็คือ สามสิบหก สามสิบแปด ถึง สี่สิบ ใส่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงคอนะคะ เราก็จะทำการลดกลีบนะคะทำการลดกลีบคอนะคะ เพื่อให้คอได้มีความโค้งเว้านะคะ ส่วนชายก็จะมีการลดลดกลีบเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ รอบอก อกจะใช้ทั้งหมดนะคะ สิบสอง ดอกนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาได้นะคะ จะสั่งถักเป็นสีอื่นก็ได้เช่นกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย